ปวดท้องมาก ปวดมานานแล้วทำยังไงก็ไม่หายสักที เป็นไส้ติ่งหรือเปล่านะ เรารู้กันหรือเปล่าว่าไส้ติ่งเนี่ย ถ้าไม่แตกจะรักษาง่ายมาก แต่ถ้าปล่อยไว้นาน จนมันอักเสบจนมันแตก ตายได้นะ แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเราเป็นไส้ติ่งอักเสบหรือเปล่า มาค่ะ เดี๋ยวจะบอกให้ จำทริคง่ายๆ จำไว้ตลอดชีวิตเลยนะ แบบนี้ไม่มีพลาดค่ะ ก่อนอื่นค่ะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าไส้ติ่งคืออะไร ไส้ติ่งนะคือส่วนที่เป็นส่วนของลำไส้นะ มันเป็นติ่งออกมาเล็กๆ แต่ก่อนมันคงเคยสำคัญอะแต่ตอนนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วล่ะ คือถ้ามันอยู่ของมันปกตินะ ไม่ได้มีอะไรไปอุดตันมันนะ มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ปัญหาคือมันมีอะไรไปอุดมัน เช่น อ่ะ เม็ดฝรั่งล่ะ หรือว่าอุจจาระแข็งๆ หรืออะไรที่มันย่อยไม่ได้อะค่ะ